อ่ะแล้วผมก็มาถึงแล้วนะครับ สวนสัตว์เก่าศรีสะเกษ หรือว่าหนองกว้างนะครับ พี่น้องครับโอ้ลิงนี่หลายแห้งนะครับ พี่น้องครับ ลิงอยู่ในบริเวณ นี่แหละครับ บริเวณของหนองกว้างนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นสวนสัตว์เก่าศรีสะเกษนะครับ เป็นสวนสัตว์เปิดเลยนะครับนี่ครับ บริเวณนี้นะครับ ลิงนี่หลายแห้งครับ พี่น้องครับ นี่ครับ สวนสัตว์เก่าศรีสะเกษหรือว่าสวนสัตว์เปิดศรีสะเกษในสมัยก่อนนะ เป็นสวนสัตว์นะครับ บริเวณหนองกวางแห่งนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับลิงครับ ทางด้านโน้นก็เป็นหนองกว้างนะครับ ทางด้านโน้น